นี้เป็นคลิป random นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ศัตรูของคุณกำลังคลั่งแค้น มากเพราะทำอะไรคุณไม่ได้ ศัตรูของคุณเนี่ยกำลังคลั่งมาก คุ้มคลั่ง เพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้ เราก็มาดูกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิอิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิอิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ ก็มาเริ่มดูกันนะคะ ไพ่ ลายการ์ตูนสดใสน่ารัก สดใส เขาตัดสินใจแล้วว่าเนี่ย เขาจะยอมแพ้แล้วก็ ถอยให้ โอมสีคเนศสายนมหา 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 ในไพ่ นารายณ์อวตารดราม่า โอ้ในไพ่พระพรหม ในไพ่สมาธิ หนุมาน คุณเข้มแข็งทั้งภายนอกและภายใน คุณฤทธิ์เยอะอะหนุมานนี่แบบโหฤทธิ์มากมายมหาศาล มีฤทธิ์เป็นทหาร เอก ของพระราม คนคนนี้มันเป็นคนที่แบบ โคตรจะเจ้าเล่ห์เลยนะ คุณเป็นคนที่มีบุคลิกเนี่ย ร่าเริง สดใส เหมือนฝนที่ตกคุณมีบุคลิกที่สดใสร่าเริง เป็นคนที่ มีความสุข คุณเป็นคนที่มีบุคลิกที่ร่าเริงสดใสน่ารักมีความสุข บุคคลผู้นี้ เป็นคนที่แบบมีแต่แผนการร้ายอยู่เต็มพุงอะ ตอนนี้คนคนนี้เขากำลังโดน กรรม เหมือนแบบ คนที่คิดร้ายคุณตอนนี้เหมือนมันอะ ป่วยหนักอยู่ ในขณะที่ว่าคุณเนี่ย เด่นดัง ในขณะที่คุณเนี่ย เป็นเดอะซันน่ะคุณ ร้อนแรงดุจแสงตะวันคุณเด่นดัง คุณเป็นคนที่ นิสัยเหมือนเด็กด้วยแหละ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ร่าเริงนะ แล้วคุณก็แบบมีความเป็นเด็กในตัวค่อนข้างเยอะ คือจริงๆคุณอะโดยบุคลิกแล้วอะคุณเป็นคนสนุกสนานร่าเริง ตัวคุณอะเป็นคนสนุกสนานร่าเริงคุณไม่ชอบเรื่องเครียด คนที่มันคิดร้ายคุณอะ เขาตัดสินใจยอมแพ้เนี่ยถอยหนี ทำไมเขาถึงยอมแพ้คุณล่ะ โอ้โห เขายอมแพ้คุณน่ะเพราะว่า คนคนนี้เป็นคนที่แบบ เนี่ยโหน่าสงสารนะ เขาเป็นคนที่ไม่มีความสุขในชีวิต เป็นบ้า คุณน่ะเป็นคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะเนี่ยพังพระพรหมพระนารายณ์ คุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ๆคุ้มครองอ่ะคุณมีพระพรหมคุ้มครองคุณมีพระนารายณ์คุ้มครอง คุณเป็นคนที่อยู่คุณเป็นคนที่ดราม่าคุณเป็นคนที่แบบ ชอบดูหนังชอบฟังเพลง ตัวคุณน่ะเป็นคนที่ชอบดูหนังชอบฟังเพลงเป็นคนชอบสนุกสนาน คุณเป็นคนที่มีศรัทธา ต่อศาสนา คุณได้รับพลังอันศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์น่ะเหมือนหนุมานลงมาเกิดเพื่อเป็นแม่ทัพให้พระราม คุณเป็นลูกรัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลน่ะส่ง คนน่ะมาเกิดส่งคนดีๆลงมาเกิดเพื่อทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ จักรวาลเนี่ยส่งคุณลงมาเกิด เพื่อทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ เปรียบได้กับหนุมาน ลงมาเกิดเนี่ยก็มีภารกิจการที่หนุมานลงมาเกิดเนี่ยภารกิจก็คือเพื่อช่วยพระรามนะ คุณลงมาเกิดเนี่ยคุณมีภารกิจที่เบื้องบนน่ะมอบให้ คุณเป็นคนที่จิตใจดีด้วย คุณเป็นคนชอบดูหนังชอบฟังเพลงเนี่ยเป็นคนชอบดูหนังชอบฟังเพลงคุณเป็นคนจิตใจดี พระพรหมเนี่ยก็คือผู้ลิขิตให้มนุษย์ลงมาเกิดตามบุญตามกรรม คุณมีเทพชั้นผู้ใหญ่เนี่ยคอยปกป้องคุ้มครองเนี่ยนารายณ์อวตาร เนี่ยนารายณ์อวตารเป็นพระราม แสดงว่าคุณอะ เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเป็นคนพิเศษที่ฟ้าส่งมา เพื่อทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ คนคนนี้มันยอมแพ้คุณน่ะก็เพราะว่า เขากำลังจะเป็นบ้า ตาบอดไปข้างหนึ่งแล้วเนี่ยคนคนนี้เหมือนตาบอดไปข้างหนึ่งแล้วอะ คนคนนี้มันเหมือนคนที่ตามันบอดไปข้างหนึ่งแล้วนะ โอ้โห ไพ่ใบนี้คือมันแปลว่า เหมือนมีนายธนาคารอะ เอาเผือกร้อนๆมาให้อ่ะ คนคนนี้ที่มันยอมแพ้คุณก็เพราะว่าตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องหนี้สิน เป็นคนมีปัญหาทางด้านการเงินเป็นคนติดเล่นเกม อาจจะโดนไล่ออกจากงานเพิ่งโดนไล่ออกจากงาน คนคนนี้เป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะ ไม่รู้เกมอะไรอ่ะเกมบอยเกมออนไลน์ มีปัญหาเรื่องหนี้สิน โหเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นมากเลยนะเนี่ย Chariot เนี่ย มีแต่แผนการร้ายอยู่เต็มพุงอ่ะเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น เขาแค้นที่ว่าคุณน่ะ คุณประสบความสำเร็จ คุณมีความสุข แปลกนะ เขาไม่ชอบคุณเพราะว่าคุณเป็นคนดี คุณมีความสุข เขาไม่ชอบคุณ เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเป็นคนดี คุณมีความสุข คนคนนี้เหมือนคนตาบอดนะ เนี่ย ตามันบอดไปข้างนึงแล้วล่ะ เป็นคนที่ตาบอดไปข้างนึงแล้วอะ โอ้โห เป็นคนที่ตาบอดไปข้างหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่ เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ แล้วก็ตอนเนี้ย โอ้โห ได้จัดเมนต์ คนคนนี้เป็นคนที่ใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำ รังแกคนอื่น แล้วตอนเนี้ย ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย เหมือนตาเขาบอดไปข้างหนึ่ง เพราะว่าเขาโดนกรรมตามสนอง แสดงว่าคนคนนี้ ถ้าเขาเป็นคนที่เรียนไสยศาสตร์มนต์ดำอ่ะ ปัจจุบันเนี้ย เขาน่าจะอยู่ในสภาวะของการเป็นอสุรกาย ถ้าไม่เป็นปอบ ก็เป็นกระสือ เป็นกระหัง ตอนเนี้ย เขาแค้นคุณมากเลย เพราะว่า คนคนนี้ เนี่ย เป็นเดวิล แล้วก็ เขากำลังใช้กรรมของเขาอยู่ ในขณะที่คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต คุณไม่กลัว คุณอะไม่กลัวค้างคาว คุณไม่กลัวสิ่งที่ชั่วร้าย คุณเป็นม้าที่ ไม่กลัวค้างคาว ประมาณว่าคุณแบบสาวแข็งแรงเกินร้อยอ่ะ แบบประมาณฉัน เลิศ ฉันเชิด อะไรแบบเนี้ย คนคนนี้เป็นคนน่ากลัวนะ จิตใจเขาเป็นปีศาจอ่ะ คุณอ่ะควรจะไปไหว้พญานาคเกี้ยว เนี่ยเป็นพญานาคเกี้ยว คนที่มีจิตใจเหมือนปีศาจร้ายเนี่ย เขาอยากจะคืนดีอ่ะคุณ แต่สิ่งที่คุณต้องการคือคุณ คุณชอบกินขนมอ่ะ ขนมที่ทำมาจากแป้งข้าวโพดอ่ะ สิ่งที่คุณต้องการคือคุณอยากกินขนม แล้วก็ ดู ซีรีส์เกาหลี คุณกลัวเขาด้วยนะ เนี่ย คุณกลัว มีความกลัว ถือไม้เพื่อที่จะ เอาไว้ตีหมา แต่พอหมามันมากัดก็เสือกกลัว ถ้ากูตีมันนี่มันจะหยุดหรือว่ามัน จะไม่เล่นไม่เลิกวะ ตัวคุณอะกลัวบุคคลผู้นี้มาก ตัวคุณนะ กลัวบุคคลผู้นี้มาก คุณมองว่าเขาเนี่ย โอ้โห มึงนี่แม่ง ปีศาจร้ายอสุรกายมาเกิดเปล่าวะอีหาเนี่ย แต่จริงคุณเป็นคนน่ารักนะ คุณเป็นคนที่นิสัยน่ารักนะ ใครๆก็ชอบคุณ คุณเป็นคนอบอุ่นอะ คุณเป็นคนที่มีความน่ารักในตัว คุณเป็นคนที่ใครก็ตามที่อยู่ใกล้เนี่ย เขาจะสัมผัสได้เลยว่าคุณอะเป็นคนดี คุณอะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะด้วย เนี่ย คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนธรรมะธรรมโม คนที่มันคิดร้ายคุณ คนที่มันจ้องจะทำร้ายคุณ คนที่มันจ้องจะเล่นงานคุณอะ คนคนนี้ เขากำลังใช้กรรม หนักมาก อาจ จะตาบอดไปข้างหนึ่งหรือกลายเป็นผีกระสือไปแล้วก็ได้ บอกได้เลยว่าหนัก โอ้นี่ชัดเลยเห็นไหม10 ดาบ เอาเป็นว่ากรรมที่เขาทำกับคุณนะ คนที่มันทำกรรมกับคุณตอนเนี้ย เขาได้รับคืนหนักเป็น3 เท่า เรามาขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดูว่า คุณควรทำยังไง ตอนเนี้ยคนที่มันทำของใส่คุณน่ะ เขากำลังชดใช้กรรมหนักเป็น3 เท่า อาจจะกลายสภาพเป็นอสุรกายไปแล้วก็ได้ ในขณะที่ว่าคุณเนี่ยมีพญานาคผัวเมีย คอยดูแล แปลกนะ ได้ไพ่ผู้หญิงเลี้ยงวัว สาวเลี้ยงวัว ผู้หญิงเลี้ยงวัว แล้วก็ได้ไพ่ อุโมงค์ที่ปลายทาง แล้วก็ได้ไพ่เทพสมุนไพร ได้ไพ่คนที่ระลึกชาติได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะอยากจะบอกว่า ให้คุณทำหน้าที่ ในชาตินี้ให้เต็มที่ เมื่อคุณลงมาเกิด เมื่อคุณลงมาเกิดเป็นหญิงเลี้ยงวัว เมื่อคุณลงมาเกิดเป็นหญิงเลี้ยงวัว หน้าที่ของคุณก็คือ คุณก็ควรจะเลี้ยงวัวถูกไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะท่านน่ะอยากให้คุณน่ะ รู้หน้าที่ของตัวเอง คุณควรจะใบแรกเนี่ยควรจะตั้งใจทำงาน วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยทุกคนน่ะ จะค้นพบทางออกเอง ทุกปัญหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะพูดนะว่าให้คุณน่ะ ทุ่มเทชีวิต ทุ่มเทจิตวิญญาณของคุณน่ะทำหน้าที่ของคุณให้ดี ทุกปัญหาเนี่ยมันมีรูออกของมัน คุณน่ะ ควรจะดูแลตัวเองให้ดีทุกปัญหามันมีทางออก ให้คุณน่ะตั้งใจทำงาน คุณจะได้เจอหมอเก่งๆมารักษาโรคที่เป็นอยู่ให้หาย คุณจะได้ยาสมุนไพรดีๆคุณจะได้เจอหมอเก่ง คุณจะได้เจอคนเก่งๆอ่ะมารักษาให้สุขภาพคุณหายขาด คุณอ่ะป่วยอยู่ แต่คุณอ่ะจะได้เจอหมอที่เก่งยาที่ดีแล้วคุณอ่ะก็จะสุขภาพดี ในอนาคตเนี่ยคุณจะเป็นคนหนึ่งอ่ะที่ สามารถ ระลึกชาติได้ คือนั่งสมาธิจนระลึกชาติได้อ่ะ คุณจะเป็นคนที่สามารถระลึกชาติได้อ่ะแล้วเมื่อคุณระลึกชาติได้คุณจะรู้ไงว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยน่าเบื่อมาก ทันตระ เป็นปางพระศิวะกับพระแม่อุมา เสพกามเป็น เขาเรียกว่าเป็นงานแต่งเป็นงานแต่งระหว่างพระศิวะกับพระแม่อุมาเขาเรียกตันตระ คล้ายๆกับว่า ผู้ชาย ย่อมเกิดมา คู่ กับผู้หญิง คุณก็มีเนื้อคู่ ปางที่หนึ่ง ปางบริเวณอวัยวะเพศ มีสีแดงปางที่หนึ่ง ไม่ใช่เรียกปางสิต้องเรียกจักกะที่หนึ่งของมนุษย์เนี่ยจะอยู่บริเวณอวัยวะเพศก้นกบเป็นจักกะที่เกี่ยวกับความสุขทางเพศ เซ็ก จักกะ ที่7จักระที่7จะมีสีม่วงจักระที่1จะมีสีแดง จักระที่7เนี่ยหมายถึงการหยั่งรู้สภาวะทางจิตการระลึกชาติ การระลึกชาติความดีงาม อันนี้ก็คือจะเป็นจักระที่เกี่ยวกับความสุขในเรื่องเซ็กส์ การกินการนอนกินขี้ปี้นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากให้คุณเนี่ย ใช้ชีวิต ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เนี่ย กินขี้ปี้นอนเดี๋ยวหรือเรื่องเซ็ก เทพีแห่งความยากจนเทวีอลักษมีอลักษมีเป็นพี่สาวของพระแม่ลักษมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณน่ะ ประหยัดเงินอย่าเล่นหวยมาก จะหมดตัวเอาความยากจนจะมา ความยากจนจะมาเยือน แก่ผู้ที่ไม่เห็นคุณค่าของเงิน เทวีไกรยา เปรียบได้กับพระแม่ธรณีเปรียบเทวีที่ร่ำรวยมาก เป็นเทวีที่ร่ำรวยมาก เปรียบได้กับครองสมบัติที่อยู่ในดิน มีทรัพย์สมบัติมากมายที่อยู่ในดินเทวีไกยาเนี่ยจะเป็นผู้ที่ถือครองทรัพย์สมบัติที่อยู่ในดินจำนวนมากทั้ง ปลา เพชรพลอย เมื่อคุณเลือกที่จะรวยคุณก็จะรวยเมื่อคุณเลือกที่จะจนคุณก็จนอยู่ที่ ทำตัวเอง คุณสามารถเป็นคนจนได้แล้วคุณก็สามารถรวยได้ อย่าหวังรวยทางลัดอย่าหวังไปทางด้านพวกการพนันอ่ะมันไม่ได้การพนันเนี่ยแหละมันจะเป็นต้นเหตุทำให้ความยากจน เข้ามา พระแม่สีดา ซื่อสัตย์ต่อความรักแต่ว่าเป็นสตรีที่อาภัพรัก คามากฎแห่งกรรม เนี่ยกฎแห่งกรรมน้ำตา การใช้กรรมอะไรสักอย่าง เป็นปางที่พระแม่ลักษมีเนี่ยแบ่งเซลล์มาเกิดเป็นพระแม่สีดาที่ ทุกข์ใจความรัก ปัญหาชีวิต สามีไม่เข้าใจถูกกดดัน ถูกนินทาว่าร้าย ผู้ใดนินทาพระแม่สีดาเนี่ยหรือดูถูกนางอ่ะ ก็ได้รับกรรม ป่วยเป็นโรค คนที่นินทาว่าอะไรพระแม่สีดาว่าไม่ซื่อสัตย์กับสามีอ่ะไปเป็นชู้กับทศกัณฐ์อ่ะก็ได้รับกรรมป่วยเป็นโรคร้าย ทุกคนน่ะมีกรรมของตัวเอง เราอย่าไปซ้ำเติมคนที่ เขาเป็นคนดี มีคนบนโลกเนี้ยมีคนเยอะแยะเลยที่ เป็นคนดีแต่โดนใส่ร้ายว่าเป็นคนไม่ดี นี่คือแบบ ให้เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ย เวรกรรมมันจะจัดสรรเองอะ ถ้าเราเป็นคนดี อ่ะความดีมันก็จะตอบแทน ถ้าเราเป็นคนชั่วความชั่ว ก็ต้องมาถึงสักวันนี่คือกฎแห่งกรรม พระแม่สีดาเนี่ยนะ เป็นปางเดียวนะ ที่กลับไปรวมกับปรมาตมันอ่ะ การอวตารอ่ะมันหมายถึงเซลล์ขนาดใหญ่อ่ะ แตกตัวจากหนึ่งแล้วก็แบ่งออกมาเซลล์หนึ่ง ปางที่กลับไปรวมกับปรมาตมันอ่ะก็มีแค่ปางของพระรามกับพระแม่สีดา พระแม่สีดาเนี่ยกลับไปรวมกับพระแม่ลักษมีพระรามก็กลับไปรวมกับพระนารายณ์แต่ ปางอื่นไม่ ปางอื่นอ่ะ ปางพราหมณ์เตี้ย เอาแน่ๆพระกฤษณะ ท่านก็อยู่วิมานของท่านพระนารายณ์ท่านก็อยู่วิมานของท่านพระกฤษณะท่านก็อยู่ วิมานของท่านในปางที่7ที่พระนารายณ์แบ่งร่างอะอวตารออกมา เป็นพระรามเนี่ยพระนารายณ์เนี่ยแบ่งเซลล์ออกมาเซลล์นึงมาเป็นพระรามเนี่ย ในปางที่เป็นพระรามเนี่ยตัวพระรามเนี่ย ก็ไปเจอกับอีกปางนึงนะปางก่อนหน้านั้นอะปางที่เป็นนักรบ เป็นนักรบพราหมณ์สู้กัน แต่ บังเอิญเจอกันน่ะแล้วมีการแบบเหมือนสู้กันแต่จำไม่ได้ว่าทำไมถึงสู้กันแต่ว่าเป็นปางที่สี่ เป็นปางที่สี่แล้วก็ปางที่1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยก็คือ เมื่อแยกออกมาจากปรมาตมันซึ่งตัว พระนารายณ์เนี่ยได้แบ่งเซลล์ของท่านน่ะแยกอวตารออกมาปุ๊บ สิ่งเนี้ยคือมันมีทางเลือกให้กับร่างที่ถูกแบ่งออกมาว่า อยากจะกลับไปรวมร่าง กับต้นฉบับไหม คือการกลับไปรวมอีกครั้งหนึ่งอะ เหมือนเมื่อมีการแบ่งออกมาจาก1เป็น2เนี่ยร่างที่แยกออกมาเนี่ยสามารถเลือกได้นะว่า อยากจะกลับไปรวมอยากจะกลับไปรวมร่างไหม คือกลับไปรวมอยู่กับเซลล์หลักอะ คือความเชื่อเรื่องการ อวตารอะ มันเป็นของศาสนาฮินดู แต่มิจฉาชีพในไทยอะ ที่อ้างตัวเป็นร่างทรง เจออาถรรพ์อะไรพวกนี้เยอะคนที่อ้างตัวเป็นร่างทรงปู่ฤาษีตาไฟ ตาย ไฟคอกตาย ไฟไหม้บ้านแล้วหนีออกจากบ้านไม่ได้ไฟคอกตาย คืออย่าล้อเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนไทยเนี่ยนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือชอบแอบอ้างชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบล้อเล่น การอวตารเนี่ยมันทำได้เฉพาะในเทพระดับสูง อย่างเทพีแห่งแม่น้ำเนี่ย เทพีคงคาเทพียมุนาเนี่ย ก็อวตารตัวเองไม่ได้ อวตารไม่ได้การอวตารเนี่ยเกิดได้เฉพาะในระดับมหาเทพและมหาเทวี ซึ่งมีอยู่ เนี่ยมหาเทวีก็3มหาเทพ3หมายความว่าอะไรหมายความว่า พระแม่อุมาพระแม่ลักษมีพระแม่สุรัสวดีเนี่ยสามารถอวตารได้แบ่งร่างอวตารได้ พญาอนันตนาคราชกับลูกชายไม่สามารถแบ่งร่างอวตารได้ ก่อนที่พระรามจะลงมาเกิดหรือก่อนที่ พระกฤษณะจะลงมาเกิดเนี่ย พญาอนันตนาคราชท่านแบ่งร่างอวตารไม่ได้ท่านรู้นะว่าเนี่ยเดี๋ยวพระรามต้องลงมาเกิดท่านก็ต้องทูลลานะว่าเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาเราก็ต้องลงมาเกิด ที่คนที่ยังอยู่บนสวรรค์น่ะคือพระนารายณ์ เพราะพระนารายณ์เนี่ยแบ่งเซลล์ของตัวเองลงมาเกิดเป็นพระราม แต่พญาอนันตนาคราชไม่ใช่ นี่คือความรู้ที่ถูกต้องนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านมีอยู่จริง ดวงตาเนี่ย คามาเนี่ยมันแปลว่ากฎแห่งกรรม เนี่ยดวงตาสวรรค์ในสมัยพระกฤษณะท่านมาเกิดเนี่ย ท่านก็มาสอน โยคะกรรมโยคะกรรมเนี่ยจริงๆก็คือ เป็นเนื้อหาข้อมูลเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมหมดเลยว่ากฎแห่งกรรมมีกี่แบบทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คนที่ทำกรรมเรื่องนี้ตายไปเนี่ยไปตกนรกชั้นไหน คือสิ่งที่ จะติดตามเราไปในทุกชาติภพอะนั่นก็คือกรรม ไม่มีใครเนี่ยใบนี้คือกฎแห่งกรรม พระแม่สีดาเนี่ยโดนใส่ร้ายคนที่ใส่ร้ายพระนางก็ ป่วยเป็นโรคร้ายหมดเลย เป็นโรคเรื้อนแล้วก็พูดไม่ได้ เพราะว่าใช้ปากเนี่ย ทำลายชื่อเสียง เหมือนนินทาพระแม่ คนเราอ่ะคนที่ก่อกรรมทางวาจาเนี่ย ถ้าไปก่อกรรมอ่ะคือ แอบอ้างชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แอบอ้างพระเกจิ พวกนี้ตายไปเป็นเปรตหมด เพราะถือว่าเป็นการก่อกรรมหนักทางวาจาสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ